ช่วงนี้นะคะ เวลาใครมองหาคอมพิวเตอร์ไว้สำหรับเรียนหรือทำงานเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงโน้ตบุ๊กเป็นหลักเลย แต่คุณอย่าลืมนะ ช่วงนี้ work from home อยู่บ้านยาวๆเลยค่ะ ดังนั้นคอม PC เนี่ยก็อาจจะน่าสนใจกว่าก็ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ว่า 1. สเปคจัดได้แรงกว่า 2. แข็งแรงทนทานกว่าค่ะ อย่างตัวนี้เลย ASUS S500 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,990 บาทค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงฟีเจอร์นะคะ แจนขออธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ ก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าช่วงนี้ทำงานอยู่บ้านยาวๆเลย แล้วในราคาที่เท่ากันเนี่ยโน้ตบุ๊กก็ไม่สามารถให้สเปคได้เท่านี้แน่นอน หลายคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วคอมประกอบเนี่ยไม่ถูกกว่าหรอคำตอบก็อาจจะใช่ค่ะ คอมพิวเตอร์ประกอบเนี่ยก็อาจจะถูกกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบแจน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ความรู้ด้านเทคนิคจัดๆเนี่ยไม่มี แถมบางทีไม่ใช่สายเกมเลยนะคะ เข้าไปเลือกทีไม่รู้จะเลือกอะไรเลย งงนะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือเรื่องของการประกัน เพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยประกันแยกกันหมดเลยค่ะ แล้วถ้าคุณอยากได้เคสเล็ก ๆ แบบนี้นะ มันก็ค่อนข้างหายาก อีกเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำงานก็คือ license Windows แท้ ถ้าคุณซื้อคอมประกอบ คุณต้องไปเสียตังค์ซื้อตรงนั้นอีกเป็นหลักพัน แต่ถ้าคุณซื้อคอมเครื่องนี้นะคะ คุณจะได้ Windows แท้ แล้วได้ใช้ Microsoft Office เนี่ยตลอดอายุการใช้งานนานๆ ยาวๆไปเลย คุ้มมากกว่าแน่นอนค่ะ จุดเด่นของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะ เขาเรียกมันว่า small form factor สังเกตดูได้ว่าขนาดของมันเนี่ยค่อนข้างเล็ก แล้วน้ำหนักเนี่ยเบา เรียกว่ายกได้สบายๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่แบบมีบริเวณจำกัด ถ้าเอานี้ไปตั้งเนี่ยมันก็จะโอเคเลย แล้วถามว่าแข็งแรงทนทานหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเขาผ่านมาตรฐานกองทัพสหรัฐ คือถ้าสมมติคุณแบบอุบัติเหตุกระแทกมันชนมันมันล้มอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นไรเลยค่ะ เชื่อใจได้ว่าแข็งแรงส่วนประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนว่าคอมรุ่นใหม่ทุกอย่างต้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ CPU อัพตัวสูงสุดเป็น Intel Core i5 Gen 11 ความจุของตัวเครื่องเนี่ยก็เป็น SSD M.2 NVMe สูงสุด 512 กิกเลยค่ะ มั่นใจว่าอ่านเขียนข้อมูลเร็ว เปิดเครื่องเปิดโปรแกรมไวแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการใช้งานทั่วไปเหลือเฟือ จะทำงานจะเรียนดูหนังฟังเพลงทำได้หมดเลยค่ะ เล่นเกมออนไลน์ก็ยังพอไหวนะ อย่างที่แจนบอกไว้ตั้งแต่ต้นค่ะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เหมาะสำหรับการเรียนหรือการ work from home เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก เป็นการตัดเสียงรบกวนแบบ 2 ทิศทาง เรียกว่า two way AI noise cancelling แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ คือสมมติว่าคุณทำงานอยู่ที่บ้าน คนรอบบ้านของคุณเนี่ยไม่ต้องเงียบสนิท เพราะว่าคอมพิวเตอร์จะตัดเสียงให้คุณแล้ว แถมถ้าคุณคุยงานอยู่เสียงฝั่งอีกตรงข้ามดังเข้ามาใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาถึงหูเราเนี่ยคอมพิวเตอร์ประมวลผลให้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าอันนี้คือเสียงคนเอาให้คุณได้ยินนะ ส่วนอันไหนคือเสียง noise เนี่ยเขาก็จะพยายามหลีออกไป ดังนั้นการคุยของคุณเนี่ยก็จะมีแบบประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวเครื่องเนี่ยเขามี Wi-Fi 5 มาให้ด้วยค่ะ ก็มั่นใจได้เลยว่าจะเอาไปตั้งไว้ตรงไหนของบ้านเนี่ยไม่ต้องเดินสายแลนให้ยุ่งยากเลยค่ะ เรื่องไฟก็ไม่ต้องห่วง power supply เสถียรมากๆค่ะ ลดความเสี่ยงจากตอนที่ไฟตกหรือไฟกระชาก และที่ขาดไม่ได้เลยคือการทำงานร่วมกับมือถือ สมัยนี้แล้วเนาะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เขามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Link to my ASUS ค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ Android หรือ iOS เนี่ย คุณก็จะสามารถโอนย้ายข้อมูล ดูการแจ้งเตือน หรือโทรศัพท์หาคนอื่นเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ ต่อแท็บเล็ตเป็น 2 จอก็ได้เหมือนกันทำได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดคอมมีปัญหาจะทำยังไงใช่ไหมคะ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยเขามีประกันแบบ on-site service มาให้ถึง 3 ปีเลย เครื่องมีปัญหาปุ๊บมาซ่อมถึงที่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีเลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะ รุ่น ASUS 500 เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 13,990 บาทค่ะ ซึ่งแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกัน อย่างรุ่นของแจนที่แจนใช้รีวิวนะคะ จะเป็น Intel Core i5 Gen 11 ก็คือ RAM 8 GB แล้วก็ตัวความจุเนี่ยเป็น SSD ค่ะ อยู่ที่ 512 GB ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 18,990 บาทค่ะ ส่วนอีก 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็น Intel Core i3 Gen 10 แล้วราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความจุของเครื่องค่ะ ก็จะลดลงมานิดหน่อย สรุปแล้วนะคะ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ถือว่าดีเลยใช้งานโอเคมาก ๆ เลยค่ะ ขนาดค่อนข้างเล็กน้ำหนักเบานะคะ ถ้าใครมีจออยู่แล้วก็จะเรียกว่าประหยัดงบเข้าไปได้อีกค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ ที่มีความฉลาดนะ อย่างตัวนี้มี AI เรื่องของ noise cancelling ใช่ไหมคะ เป็น 2 ทิศทางเลย ก็เรียกว่าตอบโจทย์การทำงานอยู่ที่บ้านการ work from home หรือว่า study from home มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้การสื่อสารของคุณเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย